สามปีมาแล้วที่ชายคนนี้ มีน้ำใจกับทุกคน และทุกๆวัน เขานำเงินส่วนหนึ่งที่หามาได้ มาบริจาคให้กับมูลนิธิของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ทั้งๆที่เขาไม่ได้ร่ำรวยอะไร เงินที่เขาหามาได้ในแต่ละวัน ก็ไม่ได้มากมาย แล้วอะไรที่ทำให้ชายคนนี้มาบริจาคทุกวัน สามปีก่อน เขาประสบอุบัติเหตุ เขาได้รับการรักษา จนสามารถกลับมามีชีวิตได้อีก ด้วยเงินจากมูลนิธิโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช เราไม่มีทางรู้เลยว่า ชีวิตเราในแต่ละวัน จะเป็นยังไง จะพบเจออะไร ระหว่างความเป็น กับความตาย มันเป็นเพียงแค่ ช่วงเวลาสั้นๆ ยังมีผู้ป่วยอีกมากมาย รอโอกาสจากคุณอยู่